บ้านนาพาสุขสวัสดีค่ะมื้อนี้ปูสิพาพี่พาน้องมาตึกแหยอค่ะ ยอนี่เฮาเคยตึกเทื่อนึงแล้วเนาะค่ะก่อนที่เฮาสิลงไปอุดรค่ะแต่ว่าตึกรอบนั้นอากาศมันเย็นแห้งค่ะแล้วน้ำมันก็เลิกแห้งนำเนาะแต่ว่ากลับมารอบนี้น้ำมันลดลงหลายแห้งค่ะสังเกตจากกันน้ำที่เห็นข้างหน้านั่นเนาะ ตอนนี้ระดับน้ำก็ประมาณเพียงเอวนี่ล่ะค่ะรอบนี้เฮาสิกัดดางให้มันแคบลงแหน่จักหน่อยเนาะค่ะพอได้กินข้าวปลากับพี่กับน้องเฮาล่ะค่ะ ฟังทางผุนเถาต่ำกับพ่อตาเพิ่นกำลังเตรียมพื้นที่อยู่ค่ะเดี๋ยวเฮาจะไล่ปลาจากทางขวามือค่ะตรงก้นฝายล่ะเนาะจักหน่อยค่ะพอให้มันมาเข้าเหยาะเฮาแล้วก็สิฮื้อเศษไม้เศษหยังพอได้ตึกแหเนาะค่ะถ้ารุ่นเบิ่งนำกันค่ะมื้อนี้เฮาสิแก้มือได้ปลามันๆมาเฮ็ดแนวอย่างแนวกินบ่เนาะ พ่อเฒ่ากับลูกเขยนี่สู้ตลอดเลยเนาะ <laughs>
สวัสดีครับ อยู่น้ำบ่เลิก
แม่น
พามาเล่นน้ำพี่น้องมื้อนี้
น้ำมันลดลงหลายค่ะพ่อตาว่าโอ้คันน้ำซ้ำนี่พ่อตาสู้ว่าซั่นแต่ว่าก็พ่อตามุดเอาปลายากๆนี่เนาะมึงค่ะ
กำลังอากาศกำลังดี
น้ำเพียงขาโอ้ยพ่อตาเนาะ แต่ว่าบ้านเฮาอากาศมันก็เริ่มอุ่นเริ่มร้อนขึ้นแล้วล่ะค่ะ
จะมีเล่นน้ำกำลังม่วน
พอสู้อยู่เนาะ อืมแม่น มาเดี๋ยวเฮาเตรียมดางเฮาจักหน่อยค่ะจังไล่ปลาบัดนี้ เดี๋ยวโลดชัยก็สิมาสมทบกำลังเอากล้วยกินน้ำเขาห่มไว้อยู่
พวกเขาอันนั้นเขาก็ซื้อตัวนี้เอาเลย กูก็ซื้อกันคันมันกูคิด กู หัวเลยเอาเลย ไอ้มันบ่เย็นแห้งโดด คือกับพ่อไข่ชุดก่อนมันน้ำเลิกเครื่องเย็นเว้ย ไปไหนได้อยู่ ชุดนี้พอดีหรอกชุดนี้ โอ้ยที่ที่ที่เฮียงก็
คันได้จับเสียมล่ะคันบ่เต็มถุงคือสิบ่เมื่อเนาะ
ปากมันปากมัน
<laughs>
เอาจนหิวลอยอยู่นี่
ป้าหนุ่มเพิ่นมาขัวหอย <laughs> หน่วยใหญ่อยู่บ่ปะ
ก็ธรรมดาอยู่ดีเลย
ใส่ โอ้ย เครื่องคู่แล้วบ่โอ
ได้ร้ายเติบเลยได้ผุนได้ร้ายเติบ้เลยได้ผุน
โหโหโห พวน
อืม
บักหอยมีแต่อ้วนๆ
อืมบักหอยจูบมันเป็นบักหอยจูบมันก็ได้หน่วยใหญ่
โอ้หอยกาบนำ เออ บ่เต็มคู่บ่ได้เมื่อดอกเนาะเบิ่งส่งเนาะ
ปากมันอยู่หรอ
<laughs> คักมัน <laughs> คันได้ถือเสียมแล้วเรื่องใหญ่เด้นี่ <laughs>
นี่ดิมันก็เตะเตะอยู่นี่นี่
เสียงแจ๊ะแจ๊ะนี่แม่นเลย
นี่บักหอยเออเออครับ บักหอยโขงมันก็สีดังจังหนึ่งบักหอยจูบบักหอยจูบมันก็จังสีแล้ว
โอ้คือหน่วยใหญ่แท้ ป๊าด หน่วยใหญ่แฮง
มันอันนั้น มันมีแต่น้ำมันโศกบ่ได้
อืม
เมื่อยก็เมื่อยก่อนที่ละ
เออ
ปลาไปโคกก็โคกประท่าน
มาแล้ว คุณพาไปเทใส่ย่อคุณไว้
เราได้กิน มันก็ลอยไปทั้ง จะบ่เทออกมันก็มากิน ได้กิน
มื้อนี้อุปกรณ์เฮาพร้อมแฮงได้แหนี่พ่อตาย่อมมาใหม่ๆเลย
ปลาโอ้ย ของเขตตัวนี้
เมียนพ่อตาชุบ
โอ้ยมันดูดีนี่
เว้อ
ก็ครัวว่า
อืม
สงสัยอยู่มันดุยเลยสงสัยบ่ประกอบปลุกนี่แหละสองอย่าง
อืม ว้า
บ้านหลวงกวางในบ้านเฮียน
<laughs> คนหมานเขาบ่หาตะวันแตกแห้งดอกเนาะโลด
แห้งปานนี่ยัง
<laughs>
ปีไก่ก็ว่าสมีเนี่ยพ่อเพิ่น
อืม
เอาปลาข้อใหญ่ขึ้นมาสั่น
เออปีที่แล้วนี่โลดใส่หมานปลาคอใหญ่แท้ใด
ขึ้นไปเลย
ส่วนแล้วบ่พ่อ อู้
หลอดแหบ่
ย ลงน้ำคือเย็นแท้
นี่เอาตีขึ้นเทิงเอา
ฮู้
ตีขึ้นทั้งแหเลยข้างหลังเจ้านั่น
อยู่นอกแห อยู่ทางหลังพ่อบังหันนี่ปลาน้อยจนสะเดิด
จะว่าที่ไหน
บ่แล้วมันตีปลาที่มันตีขึ้น
ว่า
แม่น
บ่อนมาจำ
บ่อนขึ้นอยู่ไหนนี่
เออ
ตึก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 นี่แหละ
ปลาคอหน่อยวะเฒ่า เอฟเฟกต์ว่ามันปลาคอใหญ่อะตำตึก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 
ดัง
ตัวซ้ำปลาป่นนี่
ดังกลุกกลุกกลุก เป็นทั้งหมดที่เอาต่ำเอาหัวทางนี้เอาขึ้นแล้วนั่น ออกเพิ่นว่าเห็นว่าตอนนี้โอ้ย
เออ
แต่ก็เอาปลาถือเหี้ยม สูนเลย
อิหยังล่ะอิหยังนี่ลุง
เมียนมันโลดใช่
มันยกหลุด
เออ
เออ
กวมหั่นละ
นี่
นี่นี่บ่งุ่มตั้งโดนมันบ่แม่นดอกตัวนี้
บ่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 แม่นตัวนี้บ่แม่นตัวนี้
เออ ม้วนนี้เอาไว้ถ้าเป็นตัวประกันซะก่อนไว้ต้ม <laughs>
ทูนบ่บาน ฮะเอาหรอบ่ โอ้ย
ยังคือโอย
เส้นนี่ปู
โอ้ยมันคือบ่รอดแหวะ
ตัวจะสู้หาว่าซ้ำดามผ้านี่ตัวนี้บ่เฮ้อ นี่
โอ้ยเอาไว้ก่อนเถอะปากี้ ใส่ถุงบ่หรือใส่กระสังใส่ถุงซะไป
เอาก่อนเอาก่อน
คือสิบ่รอดตาข่ายดอกเนาะ
โอ้ย รอดกับปล่อยไปซะ
<laughs> อืมเข้าเจอีหลี รุ่นเบิ่งบัดนี้
เอามานี่
อื
เออได้อยู่หัวมีรักษาลูก
ม ปลาคอบ่โลด
แล้วก่อนหลังยังไงหรอ
อืม
ปลาขาว
ไหนแห้งต้มแซ่บ
อืมต้มขมๆ
อืมเนี่ยอาศัยปลาตุ่มละเอียด จะแค่บ่ทันจับได้เด้
จักสิได้บ่ได้วะติ
จักสิได้บ่ได้
เขาต้มพ่อห้องบัด
อืมฮะปลาขาวนี่ต้มจักต้มก็เอานะเอียนนี่
ไม่อยากปะเขาไง
อืมบ่อยากปลาคอใหญ่พ่อก็ว่าคือกันกับตัว
พอมันบ่อยู่เอา
น้ำก็ลองซองลองซองแท้หนอ
บ่มีให้ให้กิน
นั่น
โอ้ <laughs> รุ่นกำหัวเกือบมีทาง
ตัวใหญ่เด้ลูก
เออใหญ่อยู่
ปลาอิหยังคือตัวสั้นๆบุรุษ
อืม อ้วนดีอยู่
อ้วน
อืม
หน่อยเยอะมันอ้วน
ไปใส่กระสังเลยพอ
อืม
โห
กินมันแล้วนี่ มันหยังขึ้นนี่น่ะ
เหนียนแน่น่าโหลดใส่
นี่โลดลุง
อืม
เอาเบิ่งเขาจะเอาเขาค่อยใหญ่ขึ้นให้เบิ่งก่อน
ว้า ปลาคอใหญ่เป็นตัวปลาคอก็ยังไข่ได้เอาเลย
ใส่กำมันนี่ก็บุญแล้ววะติ
เออเป็นตัวปลาก็ว่าอยู่ปลาคอใหญ่อยู่
ว่ามันหลีอยู่แต่ก็สั่งมาจ้ะ
อืม เอาเบิ่ง
นี่มันจอดเนาะ
แต่ปลาคอเขาสู้มันอยู่หั่น
ตัวนี้ปลาขาวบ่
ปลาขาวหน่อยก็หน่อยอีหลี
โอ้ย
หน่อยสมซื่อ
เอาหน่อยก็หน่อยเอาตามมันหน่อยนั่นล่ะเอาไว้ก่อน
เอาไป พูด ปลาขาว
อืม
นี่
มันสิแล้วขาบน้ำปลาขาวนี่ล่ะ
ตัวนั้นกับปลาเอาหมด
เอ้ามีแต่ผู้สูนมาทั้งโหลดใช่ปลาขาวเขาตามปลาหยัง
ปลาคอ
ตัวมันบ่อนน่ะบ่
โอ้เออ
ใหญ่บ่
กำแตก
คือเฮ็ดหน้าตาตื่นกำแตก
กำแตก ตามากๆมันกำกำแตกมันบ่บ่
กำแตก
โอ้จังโลมันเนาะ เอาออกทั้งตาบ่เอา
ออกทั้งตา
ปลา
โอ้อีหลีออกทั้งตาได้
ปลาคอใหญ่ใส่กำแตก
โอ้ โอ้แหห่าง
เอาออกทั้งตาโอ้
เออซ้ำนี่ล่ะ
ยปลากี้ปลา
ก็ซ้ำนี่ละ
เออบ่ได้ต้มเที่ยง
กี้ ดีแล้วดีแล้วเอาเข้าใกล้ๆเนาะจังตัวใหญ่
เอ้ยรุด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 
หลุดซะเนาะ
ยังหายากอยู่ ออกทั้งตาเลย
เอา ลงถุงไปลงกระสังไป นี่ละปลาขาวกับต้มปลาคอกับก้อยที่เฮา
เออนี่แหละ
ฮึ
นี่แหละ
ฮึ ส่วนบ่พ่อ ปลาหยังคือเอ้ย
มั่วตัวนี้
ปลาหยัง
ปลาดุกเอา
คือยิ้มแบบนั้น
ปลากดใหญ่บ่ปลาดุกทนแล้วหลังหากินแล้วนี่
โอ้พ่อตา
อุ้ย
บ่บ่มีหนวดก็
เสียวครับ
เอ้ย
มาแกงอยู่ถึงพี่
ปลาหยังล่ะพ่อ
ว้ายขามันข้างแง่เสร็จแล้วลูกมันเกี่ยวอันอันเงียงมัน
อีพ่อคือเฮ็ดหน้าจั่งซั้น
ปลาดุกลูกเอ้ย
ระวังเด้อไอ้
ว้ายระวังเด้อพ่อเด้อ
หามัน
อุ้ย
ขามันใจสิขามันตะแคงนอนตะแคงได้สั้นเงียงขึ้น
เออมัน มาแกงอยู่ถึงพี่
อืม
โอ้ยเต็มดวงดีแห้ง
ไปเหยียบมันกำเงียงเลยเด้
อีพ่อนี่ได้แต่แนวมีหนวดเนาะเจ้าเนาะ
เอ้ย มันแห้งปวดสมได้ปลาดุก
มันธรรมดาเด้
เออระวังเด้อพ่อเอ้ย
หักเงียงมันได้เย็น
เออ
พอย่านย่านในกระปลาดุก
ว้าย
หนูแฮงบ่กล้าจับ
คอยบอกพูดแล้วหกถุง
อุ้ย มาถือแหมาแกงอยู่ถึงพี่ตำ พ่อตำปลายคุบคุบโหลด
<laughs>
โอ้ย แต่ยานเขาต่ำเอ้ย
เอาลุ้นมึง
แห่แห่เกี่ยวแนวที่นี่
แสดง แสดงว่าตัวใหญ่เติบ
นั่น
อุ้ย
กำลังพอดี
ใส่งามๆ
กำลังปวด
เออลงถุงเด้อพ่อเด้อบ่ลงดอกกระสัง
ให้มัน ให้มันถือโมโอ้ยใช่กระสังไงลูก
ฮะกระสังเลยบ่
อืม
แล้วใส่กระช่างกันละ
เออเอา
ให้มัน
เดี๋ยวดึงก่อน
โอ้ยเต้นขึ้นโค้งโลนแล้ว
จับไปเด้อ เอา เอออะ
เดี๋ยวขึ้นมาเบิ้ง
เอาใส่ได้กระสังปะคอน้อยยังไง
ปลาหยังเหรอใส่ โอ้ยคือบ่ใส่ถุงวะมันสิโดดออกได้ยามมันนี่นี่
นี่ หืม
ใส่โรด
เอาใส่ถุงใส่ถุง
ใส่กระสังมัน
หรือมันสิรอดบ่
ไม่รอดเนาะรอด
ใกล้ๆลูกเพาะ
บ่อันย่านหาท่าเปิดอันเก็บปลาขาวมันสิออกนะ
ดอกก็รอด หน่อยยังสูดเว้ย
เออลงถุงไป เออ
บาดแต่ละตัว
ย้อนเอาตามอืม
ผู้น่ะชวด
โอ้มันจะพอใหญ่
<laughs>
โอ้
เจ้าเดือดไม่ยอมเฮียพื้นนี่ไม่อีกเย็น
มันบ่คักบ่พ่อ
มันบ่ขับมัน
เออเอาให้มันซวงๆโลด
ก็พื้น
สองเว้ย เพื่อตูมัน
หึได้อีกแล้วบ่
เนี่ย
แนๆๆๆเริ่มหมานแล้วเด้
มาเถ่อะวะ
โอ้ย
เริ่มหมานแล้วเด้โรดชัย
ตัวนี้ตัวนี้กำแตกบ่ตัว
ปลาหยังคือเฮ็ดดังปึงๆ
<laughs> ตื่นเต้นวะ
หือมันคือเฮ็ดดังปึงๆ
ปลาคอปลาปนกันนี่ละ
นั่น
คล้ายๆกับตัวบังหัน
อืม อืม
นี
นี่่เอ้
นี่ละตัวข่อยสู้นะ
ย เริ่มงามแล้วเริ่มงามแล้วปลาคอใหญ่เริ่มมาแล้ว
เจ้าว่างไม่เอาต่ำ เจ้าว่าง เจ้าว่างมัน
เจ้าว่างเว้ย
ว่าง อ้าว
อ้าวเก็บแต้มไปเรื่อยๆเฮา
อ้าว จอบบ่อนบ่ได้วาดดอก
ตายยังไง
มือ มือก่อย มือก่อยก็คนดังคนดังไฟ เมียนมัน อื
โอ้วานเอาแต่พอดีโตปลาเลย
ม
บ่กลัวมคักเลยเนี่ย
ห่วย เพิ่นนี่ว่านแหบ่คือหมู่ได้จอก น้อยๆกับจอกยาวๆ
ว่าเป็นหน่อยแท้ๆบ้านเฮียบ่ออก
<laughs> ฮึบ อืม
หาเบิ่งโลดที่นี่
บ่ค่อยใหญ่บ่พ่อ
แต่ว่าจังมันปลาจังสิ พ่อวายอยู่
พ่อบายเอาลุ้นเบิ่งลุ้นเบิ่ง
ยังแต่หัว
เฮ้ยปลาอีหยังขึ้นหั่นน่ะ
อู้บักนี่
ปลาอีหยังล่ะ
สิบสองเสือ
พูด
บุ้ยผุ่นว่ะ <laughs>
บอกว่าตัวพ่อใบ
พ่อตา
ไปมาจะพุ่นมันมาว่าจะพุ่นมาคอยใหญ่
นั่นบ่ เอาแว่นขยายมาเบิ่งดู
กำดีๆนะพ่อเอ้ย
สามแตก สามสี่ตัวบ่ลื่นกันจักตัว
เอ้ยยิ้มเปื่อยๆไว้เห็นโตปลาไผก็ได้ มันบ่คือเฮาก็ถอยเฮาก็ใส่แผนสองก็ได้ตัวสาเฮาบักหลายหนึ่ง
หาแผ่นสอง
เออไปหาถิ่มปุ่มเอาน้ำสาพอได้ปลาไป เฮ็ดแนวยาวแนวกินสู่ไอ้ติ่งกินนี่แซ่บๆจักบาทหนึงนี่ก็เอาตัวเฮา คันซั้นเฮากู้ด่างเลยบ่ เฮ้ยเฒ่าต่ำ
กูเลยเนาะ
กู้ด่างเลยเนาะแล้วก็จังไปถิ่มปุ่มอยู่สาเนาะพอได้ตื่มกันเนาะ
เอาเฮียมันขึ้นไปเมียนเนี่ย
เป็นหูท่าน
เออ
เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวขึ้น
เออคือเป็นยังไง หมุนกันเบื้อง
ฉันเอาเดะเอาใหม่ออกสักคนนี่ นี่เด็นี่นี่ส่วนนี่ปะเขาเด็กตานะ นี่นี่อยู่ละ
เสียดไหม
นั่นดินั่นนั่นนั่นปลาอย่างนั้น
อุ้ยโอ้โอ้
โอ้นี่เด้
อยู่นี่เองอยู่นี่นี่เองตะเพียน
ว่าปลาตะเพียนคุณก็มีปลาตะเพียนในส้นดังกันเอา มันจะวนอยู่น้ำดังนี่ตัวนี้
ขาว
บ่มีอยู่บ่ฮะ
นี่
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าว่างมันออกได้จับออกก่อนแน่เท้า
น่านั่นเด้ปลาตะเพียนตัวนั้นเด้เอาก่อนเอาก่อนเอา
โอ้ยออกซะเนาะ
เอาเอาก่อน
ออกดอก
ออกซะเนาะออกซะเนาะ
ออก
มันเต้นสูงเถอะปลาตะเพียน
เออ
เอา
อ
นี่มันสิออก
ตามเอาเอา
ื
ไหนเอา
ใส่
มเดี๋ยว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 
โหลดเอา
เดี๋ยวเดี๋ยว
แม่นปลาตะเพียนมันเต้นสูงเลย
ป่าด้วยเท้าเอ้ย
ก็จะเปลี่ยนตัวนี้ละ
เออ
มันสิล้มอยู่บ่ล่ะ
ดู
ผม
เขาไปอย่างนี้เออ นี่ดิจี้ก่อน
เออ
เนี่ยมัน
เออ
อืม
อึดเนาะ
มันอึดไปตรงไหน
นี่จังนี้
อืม
คุณนี่รอฟัง
อืมหัวสุกเอาเบิดนะอ้วนหน่อยๆคอรอแคแลน่ะ
เอาเบิดเหรอ อืม
ตัวนี้
ต้มสดน้ำมึง
ตุ่ม อืมเดี๋ยวนั้นใส่คุ้ม
อืม อืม
อืม
กูด่างแล้วล่ะค่ะสองด่างเหลือแต่ แก่เสือกละ โอ้ปีนี้ ได้ได้โตมาเฮ็ดแนวกินกระบุญเนาะตึกแหย่อว่า ปลาคอใหญ่เฮายางเซ่มาเลยเว้ยโลดใช่ เออ นี่ละม้วนปลาคอเฮา
ถ้าอยู่ดอกอากาศมันร้อนเนาะเล่นน้ำพอดี
สี่กิโล
เออ
เออ
ตัวโล
เอาเดี๋ยวเอาค้างไว้ก่อนเดี๋ยวเฮาไปทิมปุ่มเฮา แผนสองเฮา
แล้วผู้บาน เรามุ่งป่าสาที่เรา
<laughs> แล้วเตรียมแหอยู่
คือบ่บ่เอาอัน
ง้อมาสาคือเก่าละเฮาเฮามีสา
นี่บ่รอด เอา เนี่ยคือ แล้วเอาดูออกมาทั้งสี่ครับมาข้างในมันแดด
โอ้ยมันตื่นแล้วพอเลยเขาได้
ลากเอาบ่พ่อลุง
โอ้ยเวลาไม่สิตื่น
บ่หาตาลากเฮ้ยอย่าปากอย่าปากมันสิตื่น อื
เออเป็น
ม
ไอ้เบิ้งสีไฟอยู่อ่าวที่ประกอบบ่
คือดึงลอยๆมาจังซั่นน่ะ
นี่เป็นยังคนอยากกินน้ำ
นี่เนาะลอยก็ได้
จริงเปล่า
จริงอยู่
โอ้มีอยู่โอ
สองสาม
้หลายตัวอยู่ตัวนี่
เนาะ
สาวจันคาน ใช่ละ
เอฟสอง
แผนสอง
อืมใช่ตัว
โอ้ปลาสลิดนี่ของดีเด้อนี่นี่ลงถุงไปเฮา
อืม
บ่ต้องทิ่มมันดอกปุ่มปึ่ม
ชื่อน้องเผา เออมันทีมไม่ได้แล้วบาท
อืมมีแต่วานอย่างเดียวบัด
ใส่รถ อืมแถวคือกูเผาเนี่ย
อืม
มันก็บอกอยู่ตัวพูดโอ้ย
เออ
แถวสอง
อืม
โอ้ยอันนี้
แหอยากพื้นหน่อยเนาะ
กูได้อยู่โอ้
โอ้รอบนี้ มาฟอขึ้นมา
มันเสือแล้วมันปลาสาสำรวจ
แมน
อันนี้
มันมีสามันดีเลยเด้
โอ้บาทที่ไล่เสือไปตัวที่บ้านตัวมาหาตัวนี้
โอ้
อันนั้นก็อิ่มแท้แล้วมื้อนี้
อืม
อืมนี่
ทางเฮ็ดกินแซ่บๆจังมื้อ
แมน
ตัวอีมาใส่น้ำไม่หลายเอาเนาะเอาเนาะ
โอ้เบิ่งเด้อเอามาเบิ่งเถาต่ำ
ขอเป็น
อืม
โอ้
ทานมาเด้
เบิ่งตัวมันค่ะขาวจูนพูนเลยพูน
นี่สั่น
อืมงามๆเลย
โอ้
ใส่ถุงไป
หาหกตัวตัวบาทโอ้ยหมดหน่อยตัว
อืม อุ้ยนักอึ้งตึง
หนักแห้ง
เบิ่งปลาเฮา
นักแห้งก็เอา
อืมโอ้ย
ต้องใส่ปลาบ่เออ
อืมนักคงใส่ปลามาสิจับไปให้ เที่ยงมาเบิ่ง พอได้กินเที่ยง กับพี่กับน้องเฮาก็เอามื้อนี้เออ เลี้ยงทรงไอ้ติงซะมามีแต่ปลาคอตัวใหญ่ๆแท้เนาะมื้อนี้เนาะ
อันนั้นจะขั่วบ่โดน
เออ
จะขั่วง่าย
เอายังอยู่กับสร้างดึงออกทั้งผุนตัวเท้า
ก็เน้นบรรยากาศเราเอื่อยเอ้ย
เอ้ยหวยมายามใดก็สิมีแต่บรรยากาศบ่เนาะเฒ่าๆเนาะ เอาลงวะ อืมเนาะพอได้กินอยู่ดอกมาหากินก็ได้กินคือว่าล่ะ ปลาตะเพียนใหญ่เลยบ่ออกเลยบ่เฒ่า
หลากหลาย
ออกบ่ อุ้ยมันก็บ่น้อยปานใดดอกนี่
พอได้ต้มไม่ได้ปลาขาวนี่กันเลย
เออพอได้จกเอาก็ได้เฒ่ามันบ่ออกเอามือจกเอาอะ
มีสามสี่ตัวนี่
ปลาเฮาก็ประมาณนี้ล่ะค่ะ ก็เลยได้ง้อมาหาปลาสาได้ปลาสลิด อ่ะพอได้เฮ็ดกับข้าวกินเที่ยงไป
โอ้ยหลาย
เออ
แล้วเที่ยงอยู่หรอก
แล้วคาบอยู่ดอกกินฮอดกินบ่เบิดพุ่นน่ะนี่ไปเฮาหาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำ
มันก็สุกมันใช่หมด
เอ้าเนี่ยแต่คือสัตว์เอาเลย
แตกออก
มันสัตว์เอาเลย ตกน้ำนี่บ่
เออ
ไม่ไม่ยาลาบ
เออไม่เงี้ยลาบ
ไม่ยาลาบเนี่ย
นี่ม่วนนี้เฮาสิต้มค่ะ
ไม่กินปลากระสิกินปลาตัว
ปลาขาวปลาสลิด
บัวปลาห่วยปลาสากับปลาคือเก่าเนาะ
อืมปลาคือเก่านี่คุณน่ะเฮาได้กินก้อยปลาคอใหญ่อยู่เด้ล่ะเนาะ
หน่อยๆเข้มๆหน่อยๆเดียว
เฮ็ดน้อยๆเข้มๆว่ะสมๆเนาะไอ้ติงเนาะ
เห็นไหม
โอ้ยอย่าดูถูกเด้อปลาอยู่กับซ้ำมันแค่ออกบัดห่าเฮาขยำขยำแล้วมันฟูขึ้นได้บ่น้อยเด้น่ะ
ว่าแล้ว
สามจานมีนะ
ว่าแล้ว
เพราะว่าตั้งแต่เครื่องตาหน่อยซอยไว้กับพุ่นน่ะ
โอ้ยเครื่องเดียวตัวนั้นใส่ต้ม
โอ้ถ้า เออเฮาใส่ผักหลายๆเอาต้มเฮาก็ใส่น้ำหลายๆเนาะเฒ่าต่ำเนาะ
แม่น
โอ้ขอยอยากได้นี่ปีนึงมันได้กินจักเทื่อได้นี่
แม่นต้มต้ม
ต้มปลาขาว
ปลาขาวน่าสองเฒ่าเพิ่น
บ่หวยนี่มันบ่มีบ่เพราะหวยผู้ชวนจังมี
อ้ายกับน้องเพิ่นไล่เลือดไล่ลมแหมเฒ่าต่ำ
เออ เป็นยานี่เนาะพ่อเนาะ
เออกินให้มันเป็นยากับเป็นยาผู้ละแก้ว
โอ้ยเป็นยาเลยลูก
อืม
เกี่ยวสองเกี่ยว
เออสามแก้วสี่แก้วพอ
เขาว่ากินแล้วอยู่เยอะในพอเขาว่า
เออเฮ็ดเสียบๆด้วยตาหน่อยเอ้ย
กูดีหา
เออ
ที่บ่มีเด้
แม่น
ชีวิต
เรื่องนี้ก็ไป
เสียงเราหาสี่ห้าหยาก
อืม
มื้ออื่นก็ไปสู่ชีวิตแล้ว
ได้รอน่ะเสียง
เออ
กลับแล้ว
ตึกแหยออันว่าพ่อได้อันก้อยปลาต้มปลาสู่อ้ายกินว่า ก็ได้กินอยู่นี่แหละเนาะไอ้ติงเนาะ
อืมได้กินอยู่
เออเฮ็ดน้อยๆจังซี่ที่มันอันนี้มันแซ่บ
เอาบรรยากาศสักก่อนจังเมื่อ
น้อยๆเอาเจาะ อืม ระวังกลางแน่เด้อล่ะพ่อเฒ่าแฮ่งอันใส่ฟันปลอมมาจีนยากน้ำกลางคาคอได้
มองรับน้ำน้ำ
หมองตำกับผัดกี่ปุ่นกี่ฟอยต้องมาเต็มเครื่อง
ผ่านน้ำฝุ่นน้ำปุ๋ยมาแล้วเอาเลย
อืม
กาวัดเมื่อ ร้อยสองร้อย โอ้รับเบิดหลายป่านมันสิผลแล้ว
มันขึ้นภาษีเขาต้มไม่กินผ้ากันใส่ม่วนมาสั่นนี่ เอาแต่ไข่กับหมูไปกินกันเบื่อมันคือขาวนี่
นี่
นี่หน่อยให้ขมดีเลย
อุ้ยว่าหน่อยมันบ่หน่อยเด้นี่
บ่หน่อยแล้ว
ซ้ำกับวางตัวหน่อยขมดีเลย
น้ำตีสิอยากหน่อยบ่จักนี่ ฮะ พอสดอยู่ดอกเนาะ
สมีแล้วแซ่บ
เออ
ตัวดี
อืม
กินกับเขาบ่ค่อยเปลืองได้หรอกลูก
คันต้มปลาบ้านเฮานี่ขาดปลาแดกบ่ได้เด้
บ่เสียบแล้ว
เออคันคันทางอื่นเพิ่นก็
สินัวกลมกลมบ่นัวจิกลีกเด้
เออมันมันเป็นนัวๆหอมๆจังไดดอกบ้านเฮา
ว่าได้ลูกเอ้ย
กับเฮาก็จะใส่หลาย
เออ
พ่อแม่เฮา
ใส่
กับ
ก็พากิน
หลายมันก็
กับข้าวบ้านเฮานี่ขาดปลาแดกบ่ได้
เนี่ยล่ะเนาะ ขาดบ่ได้ดอกประเดี๋ยว
อืม
อ้วนให้ดีอ้วนให้ดี
อืม เฮาไปอยู่ลมมันก็ตีไปตีมาตัวละ
โอ้
อืมเป็นตาสมอยู่บ่นี่
เดี๋ยวนี้ลมเปลี่ยนทิศทางได้มาทางที่
สมอยู่เนาะ
ทีกลับมัน
บ่สมก็บีบบักนาวใส่เอาเนาะนี่ว่าสัว
ไปขี่มาทางที่ บานมาแต่ทางไต่ได้บ่
อืม
มันสิเบิดหนาหนาวสิ
อ้าว
เออ
เข้าฮ้อน
ว่านี่
มัน
นี่แหล้ว
หอนก็มาแล้ว
รอสุกแล้วบัด
โอ้ใบอันก็แซ่บเด้ออันอันกับก้อย อันใบอันเปื่อยขาวนั่น
มาอยู่แล้วกากหลาย
เอาแต่นี่เบิ่งที่ล่ะ นี่มันบ่มีกลางเลย
ปรุงก้อยเลยเฮาพอดีปรุงแล้วต้มก็สุกพอดี
กันครับเนี่ย
นี่
จะไปเอาใบเอาใบไม่ห้าว่า
ก้อยปลา
เจ้าน้ำเสียยังเหมือน
ถ้าเบิ่งมันจะฟูขึ้น เดี๋ยวบ่น้อยเด้นี่
ตัวไว้ปานเตียนเดี๋ยวคันไว้ดังกับบ้านน้ำเสียตรงนั้นโดดเนาะจริงเนาะ
ที่ว่ากัน
พริกป่น
ว่าเฒ่าๆอยู่อุทัยนั่นว่าที่
ผงชูรส น้ำปลาแดกข้าวคั่วน้ำปลาเนาะ
พวกพอพันม่วนนั่น อู้หลอดมันเป็นสามหมื่น
แม่นจ้ะ
อืมตัวมันแซ่บมันนี่
อืม ว่าเขามีตรงน้ำไม่หมดเลย
มันขยำใส่มดแดงนำนี่ล่ะมันจะหอม
ที่ช่วงมันบุญเขาอันนี้ผมไปอยู่ฟาร์มนะ รวยนะตอนนั้น
ถ้าบ่มีมดแดง
โอ้สายเลือด
ยัง
ก็ใส่
ทั้งอุทัย
ก็ซุ่มเหมือนกำลังโจทย์เพิ่นเนาะ
บักนาวก็ได้คือกัน
น้อยๆเนี่ยเขาเป็นล้านเลย
เออแม่น เออ
ล้านกว่า <laughs> บ่ได้จ้องเลย
อืม
ว่าขยำนั่นมันจังเขาเนื้อแนวเนื้อปลาเฮาอยาก
ว่า มีเงินก็ซื้อบ่ได้เนาะ
ไอ้ตัวมันก็ตัวฟาร์ม
มีน้ำนำเนาะ
อืม
ยังจะเรื่อง
เฮาบ่ได้ย่าง
มัน
ตัว
แห้งแห้ง
บ่ได้ย่างแห้งแห้ง ย่างแห้งแห้งก็แคะยาก
มันโคตรแม่นว่ะตัวเขาตัวงามหมดเลยผมเบิ่ง
อืม
อืม
ข้าวคั่วลงบาดนี้ได้การเลย
โอ้เสียเสียว่า
ผักหอมมันนวลผักหอมมันก็มีตะไคร้
เป็นเป็นเราของเขาเนาะ ดี ช่วยบ่ธรรมดาเด้
ตะไคร้ซอย
มันจะน่าเสร็จ
เสียงมันแม่ทื่อเหลือทื่อเหลือ
สะระแหน่ ผักชีฝรั่งบักพริก
โอ้ เนี่ยเขาเฮ็ดเองดอกแล้วมันเบิ่งอีหยังอยู่นี่เฮ็ดนี่
บ่มันฉันมันนั่นให้มันเปื่อยเงิน
มีพริกลูกโดดนำพร้อมโหลงไปแม่นเบิดตัวนี้ตาล
ผมว่าลงเลย ถึงว่าผมอยู่ เดี๋ยวโลด
หอมเลยบัดนี้อู้ข้าวคั่วคั่วใหม่ๆเอาละ
อ้าวใส่หลายสิแซ่บ
จนได้เบรกไว้สามช้อน
โอ้ยมันน้อยมันบ่มันปลาบ่น้อยเด้นี่พุ่นน่ะ
โอ้ ยพุ่นนะ หอมเลย
ใส่หยังหลายผงนัวบ่
ปลากินตำดังตึง
อย่าลืมแนวเสียบเด้อแนวผ้าเสียบ
โอ้ยแหงใส่หลาย
เพราะมันเป็นยาตัวทั้งทั้งแผลจากญี่ปุ่นในบ้านเขาก็ว่า
ไอ้ติงว่าอย่าลืมแนวผ้าเสียบเด้อว่าซั่นเมียเพิ่นแหงใส่หลาย
จังว่าบอกอาตับแจ้งที่อาตับกินเบิดได้ว่า
พุ่นหันไปเห็นผักเฮาทางหลังบู๊
ของดีตัวนั้นเออ
ยพุ่น เต็มสาดอันหยะเลย
ถ้าบ้านเขาว่าเป็น
น้ำปลาโอ้ปลาแดก
เออจิ้มให้แซ่บบ่
แล้วว่าบ่ถึง
เอ้า
ครับ
ซอยกันซีม
ก็เลยสิเฝ้าเล่นกับมันแล้ว เพิ่นเราบ่ใส่อยู่ก็ลง
อืมแซ่บเอาเด้อ
สวดแก่งปัด
เอาเอา
เดี๋ยวเราไปบนนอนแล้ว
เป็นไงไอ้ติง
เอาเด้อ
หัวเขาฟันก็จะ
แซ่บแล้วแซ่บ
โอ้
คน
แล้วเขา
ย <laughs> หิวได้บาดนี่
เออเรื่องอะไรอ่ะ
เว้ยได้การแล้วไปเดี๋ยวสิไปซีมต้มก่อนบาดนี้ผัก
ยังมันเสียบครับ
ผักบัวกับอัน
เป็นเสียบครับ
ผักซี่หอมเอ้ย
ต้นนั้น
เสียบครับละอืม
เอากระจองคนๆลงพ่อ อู้ยพอดีค่ะ
ผู้ดีครับลูกเอ้ย
อืม
เอา
หมอเจาะครับ
อ่าบาดนี้
สดลงไปที่นี่
พอดีเลย
เสียบตัวเบิ่ง
อืม
ไปแตงผักขาวพะนามเฮาบาดนี้
ก็ใบใหญ่นั่น
อืมอ่อนซ้อนผักแห้ง
แม่นโอ้เสียบกันแล้ว
โอ้ย
มึง
ก่อยห้ามมันหน่อยๆตัว
มึงผักเฮา
ต้นเสียบก็เสียบกันแล้วจำกับกระโดนทุกเสียบบ่เสียบเลย
นี่ ใบว่าใบว่าต้องเป็นใบอ่อนๆเด้อค่ะอ่อนแห้งก็สิเป็นอีกรสชาติหนึ่งเด้ต้องเป็นอ่อนแบบพอดีนี่จังสีกลางๆนี่จะพอดีกินเนาะ
ผม แม่น ใบกลางๆนั่นล่ะพอดี แม่น
กูบ่เคยกินก็มีคือกันนี่
แม่นผู้บ่เคยกินก็มีแต่ว่ากินได้ค่ะ
นี่เดือนที่สองเลยก็เลยเคยกินเดียว
นะ
มันกินได้แซ่บขนาดนี้
สีเสียบครับ
เออมันสมเนาะเออสมๆรวยๆแหม
ใส่ลงไป มันสิมีรสหอมนำ
เออหอมๆรสชาติ
โอ้ยเนี่ยมา
กับกินเฉพาะตัวมันนี่มีดอกผักกะเดานำพร้อม
มามามาพอมา
ผักกาดหินพร้อมอันนี้เฒ่าแม่เตรียมให้เนาะโอ้ผักเข้ามาโพดแท้มาเดี๋ยวแตงผักขาวผ้าน้ำก่อน
โอ้ย
มันละบ่น้อยเด้อนี่เด้อ
เดี๋ยวถึงอยู่หรอถึงอยู่หรอ
กินก่อน
พุ่นน่ะ
ก็ล็อกก็ดีละ
สองจานพูนๆพุ่นตัวนี้ ตักเทื่อเดียวเบิดโลดโอ้ยจงไว้ให้ลูกชายหลานเนี่ยเป็นหยังล่ะ
บ่มันหยังดอก
นะพุ่นน่ะ
เดี๋ยวแม่จะกินเพื่อเอง
ให้แม่กินเพื่อบ่ให้พ่อกินอิ่มๆเนาะพ่อแฮ่งสิอันไปเด้อ
แม่
ที่แรกมากินมาอยู่มันหิวเขามัน
โปเกียนมันไปปีเทอมซื่อๆ
อืม
ต้มปลา
ดอกปีเทอมเดี๋ยวมาอีก
อ้าว สองจาน
หมุดน้ำเองแล้ว
ผู้เฒ่าระวังกลางแน่เด้อ
ไปเกาหลีว่านี่สิไปแล้วว่าสิมัน
เออไอ้ติงเพิ่นสิกลับไปเกาหลี
ไปงานแล้วบ่เนาะ
เออเราสิไปเฮ็ดงาน
เราเราสิไปแล้ววะที
เอาตามเอาตามยืนฟังอยู่
ไอ้ติงละบ่ปากอยู่ติเอ้ยโทษหลายๆเว้าบ่สุดเว้ยอ้าวใส่ละต้มห้าวเท่าตั้ม
ให้ลูก ลูกสิไปเกาหลี
ไปเห็นงานแล้ว
อ่า
ล่ะ
ต้มมาแล้ว
เออ
ต้มข้าวใส่นี่บ่รู้ใส่
เห็นงานแล้ว
เฮ็ดสู่อ้ายกินให้เราอิ่มๆให้เราไปสู่ชีวิตต่อเรารถไถเราหลายคัน
ถ้วยหน่อย
ปีดา
อุ้ยเบิ่งอายทวนๆ
ปีดาสงกรานต์ มันจะอีโม
ปาดมื้อนี้
มาถึงช่วงพอดีว่าจะกินปลายอพอดีว่าจะโอ้ปีดา
หอม แซ่บแซ่บเด้อค่ะพี่น้องต้มปลาเฮามื้อนี้พุ่นน่ะ
อืมพอดี
ช่วงไหนก็จริง
ช่วง
อืม
นี่ละช่วงแรง
กุมภา
ไอ้ติงคันแม่นมาพักอันเทื่อหน้าเทื่อในก็มามันถูกช่วงตึกแหจังซี่มันจังได้กินก้อยปลาต้ม
อ๋อกุมภามีนาบ่
ปีนี้เพิ่นมายามหนาวบ่
ปลาแซ่บๆนี่พุ่นน่ะโอ
เต็มบ่เต็มที่ปานไหนเอาทำกับ
้ พู้น จัดไปเต็มผ้าเลยเว้อ พู้นแนวแก้ก็สมพร้อม
สมตัว
เออ
สมที่เจ้าของก็สิว่า
เอาฟ้าเอาไปใส่วะ
เอาที่แข็งให้ก็สิว่าอีก
เออไปสองทุกคนอกบางคมดีเนาะ
ได้กินสมใจอยากและล่ะต้มปลาขมๆมื้อนี้มาค่ะพี่น้องกินข้าวนำกันค่ะ
มากินข้าวน้ำกันแซ่บ
ข้าวน้ำกันเด้อค่ะเด้อ
แซ่บๆเลยมื้อนี้เฮ้ยพุ่นน่ะ
มันนี้ต้มแบบนี้ถือใจข่อยแห้งเนี่ยเขามาคุ้มคุม
กินอิ่มได้ลูกเอ้ย ไปเกาหลีบ่ได้กินก้อยจังซี่
อืม <laughs>
กินอ่างพวกไปเฮ็ดงานกัน
เออบัดนี้บัดเจ้าของลบเมื่อพุ่นสิคิดฮอดทางพี่เด้บาดนี้
ได้หวาน
เออกินอยู่ไสก็บ่คือกินอยู่บ้านเฮาดอกเนาะไอ้ติงเนาะ
ไปเบิ่งแต่ในคลิปแล้วบัดนี้
โตอยู่บ้านมีเมียเด้
<laughs> ก็สิอ้างนั่นเด้อพวกข่อยแล้วสิได้อ้างหมู่เจ้าคักแล้วบาดนี้ เอากินให้มันอิ่มๆ
นี่มันแค่ไรตรงนั้น
เออเอาหัวมัน
คันเฒ่ามาแล้วแขวก็บ่ดีก็ เอื้อ
ๆอีน้องก็อีมิง
ขมอำลำ
บ่
ขมลำ
เอ้
อ๋อพี่น้องเขา
ยคัก
หัวมันแสบด้วย
บ่
ๆเออ
เบื่อดุมน้อง
ขมขม
ยำ
ไม่เอากินไม่เอา
ยำแบบ มันๆเนาะมันมีสมองมันนำเนาะ
เสียบดีเอา
โอ้หูมองสลาดมันตัวนี้
เว้ย โอ้ยจังหวัดสลัดนะ
<laughs>
กันลูก โอ้ยก็แสบต้องขม
อืม
เสียบเป็นผู้อย่างเลยเอา
ดี
ก้อยส้มๆหมดแดงเลย
แอบยืนแล้ว
อืม อืมผักผักกะเดานี่บ่บ่ขมเลยไอ้ติงเอากินกินไปเลยกินเบิดนี่เลย
ใส่แต่เหนียว
อ๋อมาหาเขาตัวอะไรอ่ะ
หน่อยแล้วเอาไปมัน
ผักกะเดาตัวนี้บ่ขมเด้
โอ้ยเอาเว้ย
นี่หูดกินกับก้อยปลานี่เอ้ยคักขนาดเด้
กิน กินกับหยังก็แสบ
เออ โอ้ยแม่นแล้วนั่งกินกับหยังกะแซ่บแล้วนั่งข้างเมียเนาะตาหน่อยบ่แซ่บเบิ่งติบ่
เออ
นั่น
น่ากินแตงโมยำผักกระเดาใช่ความใช่เพื่อน
<laughs>
โอ้มึง
มองขมๆนี่นะว่าติ
นี่แหละ
ผมกำลังพอดีบ่ขมแห้ง
อืม
โอ้แซ่บข้าวบัน
<laughs> สมกับหากับทุกข์กับยากกันเนาะโลดเนาะ <laughs> หือเยาะว่าสันนี่ทราบสิได้
เป็น
ต้องการความขมเด้
เบิดยอมมี
เอ
เบิด
อ
มันนี่
ยอมมีแต่ตะเพียนตัวเดียวเนี่ยเป็นตะเบิง
เออเอ้ยสดหอนๆลองคอดีปันยัง
ครับ
อืม
นี่ตัวนี้มันขมดีอาดำนี่
ครับ
อืม
นี่นี่
ก้อยปลา
เนี่ยเอาไว้ให้เอื้อย
ปลาปลา
อืม
เป็นอันว่างกลางเอาไว้ทั้งเพิ่นผลเออทั้งพี่อาย
ใช่
ก้อยปลามื้อนี้แซ่บแซ่บต้มปลาก็แซ่บแซ่บเนาะ
เขาพ่อยว่ารู้
เอาอีกเนี่ย
สมอุ้ยรวยดีแฮะ
อ๋อหลายอยู่
บ่
อืม
ลงมาเด้อมา
เออ
อืม
ยังเจ็บ
เบิ่งสดต้มปลามันก็น่าจักบาท
จุดมันแจ๋วมันบ่
หน้ามันคือขาวโอสัวดีแท้แต่หนูได้ซีมแล้วแซ่บแฮะ
ว่าใจดี
สดน้ำก่อน
อืมตามนี้รสชาติ
เนาะ
ค่อยค่อยมากแบบนี้ดิก็ว่าอีหลี
ขม แม่นแม่น
อืม
อืม
ตัวใส่มัน
มันเป็นขมๆเลยจังหน่อยอีดีบ่ลุง
อืม
แม่นอยู่
แม่นแล้ว
อัน
ที่ผมไม่มาแล้วเนาะ
คืออันคือสมัยตะกี้เขามีปลาเกลือน่ะ
อืม
อืม ลูกก็ตั้งแต่อีเอื้อยพอนมาลูกก็ไปซื้อเด้แต่ว่าบ่กินได้เนื้อมันหัวมันกลางหลาย
อืมขมเนาะเนาะ
เอามาสดน้ำมาซื้อ
กินขมๆอำลำจังสิคิดฮอดยายอ่อนเด้ยายอ่อนมักแฮงได้ต้มปลาขาวขมๆนี่
มันมากแห้ง อืม
หาหน้ามองแล้ววะ
อืมเออปลาหน้าหมอง
อืมต้มขมดีแล้ววะ
อืมอืม
บ่บ่แม่นปลาอยู่หน้านี่บ่มีปลาหน้าหมอ
อืมแมงวันหลายแน่เนาะช่วงนี้
ข้างห้องมี
ห้วยพุ่นจังมีห้วยหัวหน้าเฮาพุ่น
หนุ่มมั้ง
อืม
นี่ดินี่
ฮะ
งามหมดบ่
อืม
รอบ
งามหมดบ่
รอบต่อไปสิ
นี่ นี่ดินี่
จัดนี้
งามหมด
อืม
แม่นนี่ตัวนี้แม่น
อืม
อืม
แม่นแม่นบ่แม่นนี่
ใบบานเนี่ย
หน้าสั้นๆนี่
จำนี่กำลังพอดีกินค่ะพี่น้อง
คืออยู่
แม่น
อืมจำจริง
รถไฟไทยกับบ่แม่น
กำลังพอดีกิน
แล้วไปใส่ตัวใหญ่
เออ
นี่ป้าทำม่วงนี่
คันอ่อนแห้งมันก็สิบ่สม
คนมัน
เสียบเอาเสียบ
อืมคนมัน
ต้มมัน
ผมดีหาม นั่นน่ะเพิ่นพอกันมองไปไป
อืม
อืม
ลองคอดีฮะ
อามากับบ่แม่น
ผ่านปวดคุณ
ตัวเป็นตัวเลยเนาะค่ะตามเนาะ
เอานี่เลยแหละ
อืม อืมแก้วดีๆยำเลย
ยำดูดูเลย
อืม
เมน
พวกใต้ดินรุ่นเอาแล้ว
นะ เลี้ยงส่งเลี้ยงส่งไอ้ติ่งมื้อนี้ก็ถือว่าหมาอย่างน้อยไอ้ติ่งน้อยได้กินก้อยปลาต้มปลาสมอยากอยู่ดอกเนาะ
มามามาโอ้ยแซ่บแซ่บจังวะ
แล้ว
ผม <laughs> พุ่นละปีหน้าพุ่นละคันได้มีโอกาสมา
<laughs> เออ
สงกรานต์
เออ มามันสู่ปีนั่นล่ะ มาถึงช่วงสงกรานต์ข่อยแฮ่งลงสาอีพ่อแฮ่งมีแต่ปลาคอตัวใหญ่ๆเด้
โอ้ยเบิดเท่านั้น
เออ
ว่ามันเด็กหน่อยนะพ่อ
เอ้ย
ตัวนี้เดียวว่ามันเด็กหน่อยเรียนน้ำ
ปีนี้ปีนี้ก็คิดว่าสิบ่ธรรมดาคือกันสาพ่อตา
วันนี้ พอนอนอย่างนี้กระท่อมมามันกล้วยหน่อยลง
มุย
แต่หน่อยเอาตามไปแล้วโยนหินลงจากเอา วันหมูเตาไป เอาตามมาดิเอาเจอแม่นี่ว่ะ
เออ เอาก็ซั่นเดี๋ยวเฮากินข้าวกินน้ำก่อนเนาะไว้มื้อหน้าว่างๆก็จังชวนกันมาตึกแหยอคือเก่าละเฮาช่วงนี้กินตะปูตะปาแล้วเนาะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าบ้านนาพาสุขสวัสดีค่ะ
นี่คู่คำแรกเริ่มยังก่อน
<laughs>
สดต้มบ่ลุง
โซดาต้มมันมันลองคอดีเนาะ
ลองข้อดี
เออ
แบบอีนเนี่ย
แค่ไปดีอยู่นี่ ที่ที่ไม่สาว
สิบสี่แห่ตอนต้นเงินตอนเช้าก็ไปต่อหมอลำต่อเลยหาหมอ
วางแผนดีๆ
ง่าวได้บ่
ฟิตฟิตร่างกายไว้ให้
ไม่สาบ่เมียว
คือบ่ได้
ดี อย่าให้ได้หามเด้
มันจะหามจะไปเอาในป่าคือ
เอาเอาเอาคนนี้ดมเซ่เถอะนั่ง
มัน
เอาอะไรบ่หรอก